โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใน หกหกหนึ่งสาม นะครับผม โอเค ก็มาลุยกันต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคุณผู้ชม ก็จาก สามพันสองร้อย นะ วันนี้ผมต้องการกำไร หกร้อยสี่สิบ นะคุณผู้ชม ก็คือเป้าหมายก็คือวันนี้คือ สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะคุณผู้ชม ก็ตีเป็นวันก็ประมาณวันที่ สิบเจ็ด นะ ปั้นมาเรื่อยๆก็ประมาณวันที่ สิบ สิบเจ็ด นะ เออ ไป เราก็จะลุยเทคนิคเดิมนะคุณผู้ชม ไร้น้ำไม้ห้านะคุณผู้ชม อ่ะ วงล้อเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ไปลุยเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา เจ็ดสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด โอเค ตอนนี้ผมก็มีทุนถึงห้าไม้แล้วนะคุณผู้ชม ก็ทบไปเรื่อยๆแล้วกัน กำไรสำหรับจุดเริ่มที่สิบบาทเนี่ยก็ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า ง่ายดี เนาะ นี่นะคุณผู้ชม เฮ้ย สักครู่นะ ทบก่อน โอเค นี่นะคุณผู้ชม ตรงนี้เลยนะ กำไรตามนี้นะคุณผู้ชม กำไรตามนี้ อ่ะ เผื่อไม่ชัดนะ นี่นะ ตามนี้เลย มันกว้างไปนั่นเนี่ย เอาเล็กลงหน่อยแล้วกัน อ่ะ ก็มีทุนอยู่ที่แค่ห้าไม้นะคุณผู้ชม เล่นแค่ห้าไม้นะ เจ็ด โอเค เข้าที่ไม้สองนะ ไม้สองได้กำไรเจ็ดสิบเลยนะคุณผู้ชม โอเค เจ็ด ยี่สิบสี่ สิบเก้า สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบ โอเค นี่ก็ได้นะ เหมือนจะไม่ได้ยี่สิบเอ็ดไปเลขหนึ่งนะ แต่ว่าต้องเลือกนะ สิบเก้า กับ ยี่สิบเอ็ด เลือก สิบเก้า แล้วกัน สามสิบเอ็ด โอเค เข้าที่ไม้แรกนะ ไม้แรกก็กำไรอยู่ที่ สี่สิบบาทนะคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม เนี่ยกำไรจะเยอะนะคุณผู้ชม ไม้หนึ่งอ่ะ สี่สิบ ไม้สอง เจ็ดสิบ นะ ไม้สาม แปดสิบ นะ ไม้สี่เนี่ยเหลือ ห้าสิบ นะ แล้วไม้ห้า ร้อยสี่สิบ แล้วไม้หก ร้อยแปดสิบ นะคุณผู้ชม ถามว่าใช้ทุนเยอะไหม ผมว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคุณผู้ชม กำลังดีนะ กำลังดีนะ สำหรับผมมองว่ากำลังดีนะ ไม่เยอะจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไปนะ ยี่สิบแปด โอเค เข้าที่ไม้แรก มันก็เกือบครึ่งๆเลยนะคุณผู้ชม อืม แต่เสียดายที่ว่ามัน มองกำไรโดยรวมแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ มันควรทบไปแล้วมันควรได้เยอะกว่านี้นะ แต่ก็ช่างมันนะไม่เป็นไร เอ้ยสิบห้าโอเคหลุด ไม้ที่สองฮึบอ่าสามสิบสองโอเค เจ็ดสิบบาทกำไร ยี่สิบแปดสามสิบเอ็ด เจ็ด ยี่สิบสี่สิบเก้าสิบสาม เจ็ดโอ้โหมีหมดเลย เวรกรรม พลาดแค่สองจุดข้างล่างนี้เองนะคุณผู้ชม เออเดี๋ยวผมแบ่งชิปดีกว่าผมว่า เดี๋ยวแบ่งชิปดีกว่า สามสิบสองโอเคเข้าที่ไม้แรก คุณผู้ชมสามารถแบ่งชิปอย่างนี้ได้นะถ้าว่าชิปมันเอื้อมหน่อยนะคุณผู้ชมแบ่งชิปอย่างนี้ได้นะ ก็ ให้มันแบ่งครึ่งๆนะจากสิบก็เหลือห้าบาทเป็น street แทนนะคุณผู้ชมเป็น split นะเป็น split แทนนะ จาก corner กลายเป็นเป็น split แทนนะมันก็จ่ายเท่ากันนะคุณผู้ชม ลด bet ลงมาแล้วก็แบ่งครึ่งๆจากตรงนี้นะแบ่งครึ่งจากตรงนี้ลงมาก็จะจะไม่ต่างกันนะก็จะเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม เหมือนดักโลสองเต็มๆเลยว่ะคุณผู้ชม โอเคสิบเก้าสวยงาม สมกับการที่ย้ายลงมานะ ฮึบยี่สิบเหรอโอเคสวยงามไม้หนึ่งนะคุณผู้ชมไหลไม้หนึ่งแบบนี้ก็เพลินเลยนะ เมื่อวานก็ทำให้เห็นไปแล้วนะคุณผู้ชมว่าไม้สี่มันหลุดง่ายมากนะเออถ้าห้องไม่อำนวยถ้าแบบห้องมันแบบ เลขไม่ค่อยซ้ำอะคุณผู้ชมผมแนะนำว่าหาห้องอื่นนะ แต่เมื่อวานก็อย่างที่เห็นนะห้องมันไม่ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ด้วยนะแต่ว่าก็รอดมาได้นะเออเกือบตายนะคุณผู้ชม <laughs> เกือบตายนะ เออไม่รู้ว่ารอดมาได้ไง เออแปดเหรอ โอเค เข้าเป้าที่ไม้หนึ่งเหมือนเดิม ก็นิดหน่อยนะ นิดหน่อยวันนี้ ผมต้องเอาไปให้ถึง สิบห้า บาท สิบห้า บาทใช้ทุน สี่พันหกร้อยห้าสิบ เลยนะคุณผู้ชม เออ สี่พันหกร้อยห้าสิบ สำหรับห้าไม้นะ ก็กว่าจะถึงเป้าตรงนั้นก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ ต้องอีกคลิปหนึ่งนะคุณผู้ชม อีกคลิปหนึ่ง อีกคลิปหนึ่ง ก็น่าจะได้เพิ่มเบ็ดละ เออ สี่เรียบร้อย ยี่สิบเอ็ด อยู่ข้างๆเองอะ ช่วงนี้ผมติดเล่นในตรงนี้นะคุณผู้ชม ผมว่ามันได้ลุ้นดีนะ แต่ก็น่าแลกมากับความเสี่ยงนะคุณผู้ชม โอกาสชนะมันค่อนข้างเหมือนเยอะนะ แต่น้อยนะ เราหายไปกี่เลขนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง เลข จาก สามสิบเจ็ด โอ้ ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะ ผมชอบไปเล่นนอกรอบนะ อันนั้นนะ ผมว่ามันเพลินดีนะคุณผู้ชม <laughs> เออ ช่วงนี้ชอบเล่นคุมโซน โซนนี้นะ แล้วก็ดักโซนศูนย์แบบเน้นๆไปสักทีหนึ่งนะคุณผู้ชม เพลินดีนะ ผมชอบนะ กำไรมันขึ้นไวดีนะคุณผู้ชม อ่ะ ไม้สามแล้วนี่มา ใช่ไหม อ่ะ ไม้สามละ อะไรก็ได้ที่เป็นโหลสองอ่ะ ยี่สิบห้าเหรอ หลุด อ่ะ ต่อไปไม้ที่สี่นะ กำไรอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคุณผู้ชม อืม ต่อไปผมต้องลงจุดละ สามร้อยหกสิบ นะ ยกเว้นตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะหารครึ่งออกมา นะ เซฟไปตรงนี้ไว้ก็ไม่ ไม่ยากแล้วนะ ก็กดไปหกทีนะ แล้วก็ไม้ท้ายไม้หกเนี่ยกดไปสิบทีนะ แต่ว่าผมมีแค่ห้าไม้นะ ต่อไปก็คง all in เลยนะคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกไปนะว่าเจ้าของ อ่า Excel เนี่ยเขาทำสถิติไว้ที่ สิบแปด วันนะคุณผู้ชม สิบแปด วันนะ เออ ห้า สี่ สิบเก้า ยี่สิบ สามสิบสอง สิบห้า ทบไปหนึ่งที โอเค เออแปดเหรอ โอเคเข้าเป้า ถึงเป้าอย่างเนี้ย เดี๋ยวนะ ผมต้องสแกนสามพันแปดป่ะ สามพันแปดหรือเท่าไหร่วันเนี้ย ผมลืมนะ อ๋อ สามพันแปดสี่สิบ โอเค สามพันแปดสี่สิบ ก็ มีหลายคนนะที่ในกลุ่มบอกว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้วะ ลืมนะ เออ ลืมอ่ะ จะพูดอะไรไม่รู้ลืมไปแล้วคุณผู้ชม เวรกรรม ช่างมันแล้วกัน <laughs> เออ ลืมเฉยเลยวะ ไปทบกันต่อที่ไม้สามนะ เออ ล่าสุดคุณผู้ชม Excel ที่ผมแจกไป คนในกลุ่มเขาเปิดในโทรศัพท์กันได้หมดเลยคุณผู้ชม ทำไมผมเปิดไม่ได้วะ <laughs> ทำไมผมถึงเปิดไม่ได้อะ ผมเป็นคนทำ Excel เองอะ ทำไมผมเปิดไม่ได้ ผมไม่เข้าใจนะ เออ ผมว่าน่าจะเปิดได้อะไรเงี้ยนะ ถ้าใครมี Excel ในมือถือก็น่าจะเปิดกันได้ปกตินะ มีแต่ผมนี่แหละมั้งที่เปิดไม่ได้นะคุณผู้ชม <laughs> ปวดใจกับตัวเองจริงๆนะ ผมพยายามเปิดยังไงก็เปิดไม่ได้นะ แต่พอเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มนะ คือเปิดได้กัน หลายคนอยู่นะคุณผู้ชม เออ แต่ผมเปิดไม่ได้วะ ไม่รู้เป็นอะไร ศูนย์เรียบร้อยหลุด ต่อไปไม้ที่สี่นะ เออ ผมนี่ปวดหัวเลยนะ เป็นคนทำ Excel แท้ๆแต่เปิด Excel ของตัวเองไม่ได้นะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะ เออ ปวดตับเลยช็อตนี้ ทุกคนเปิดได้ปกติยกเว้นผมนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไม้ห้า all in นะคุณผู้ชม อะไร สามห้าเหรอ หลุดนะ เอ้ย ทำไมต้องมาหลุดอะไรขนาดนี้ด้วยนะ โอเค เหลือแปดร้อย เอาผมเทหมดเลยแล้วกัน สามสิบสี่ อ่ะ ผมชอบนี่แล้วกันนะ ขอไปเส้นทางที่เลือกแล้วกัน มีสิทธิ์จะหลุดนะคุณผู้ชม โอ้ รู้สึกว่าผมจะทำลายสถิติของเขาไม่ได้ด้วยนะ สถิติของเขาไว้ สิบแปด วันนะ เออ หลุดไม้นี้ก็ เรียบร้อยนะคุณผู้ชม หลุดง่ายจังเลยนะ ผมดูแลดูมันหลุดง่ายมากเลยนะคุณผู้ชม ศูนย์ว่ะ เรียบร้อย เหลือสี่บาทคุณผู้ชม ทำไมมันหลุดง่ายจังเลยอ่ะมันมีตั้งยี่สิบเลข แรมหลุดหลุดง่ายๆไงไม่รู้นะความรู้สึกผมนะคุณผู้ชม เอ้ยมาตั้งไกลมาเกือบครึ่งทางแล้วแท้ๆนะอีกนิดเดียวเองจะถึงครึ่งทางแล้วนะ ก็ เออ เสียดายว่ะคุณผู้ชม เกือบจะครึ่งทางอีกแล้วนะ โอ้ผมอยากจะ ผมอยากจะลุยต่อจริงๆเลยคุณผู้ชม ถ้าครบสี่สิบวันมันจะได้ประมาณแสนสามแสนนะคุณผู้ชมประมาณสามแสนนะ โอ้เสียดายว่ะคุณผู้ชม สงสัยผมก็ต้องคงเปิดโปรเจกต์ใหม่แหละโอเคช่างมันไม่เป็นไร หลุดไปแล้วนะโอ้เมื่อกี้ผมตัดสินใจจะขยับลงมาตรงนี้ก็โอ้หลุดไม้นี้ก็หลุดนะคุณผู้ชม หลุดอีกนะ เนี่ย มันตั้งยี่สิบเลขมันแลดูหลุดง่ายกว่าหกแถวไงก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมบอกไม่ถูกนะ สิบสอง เนี่ยเพิ่งมาเข้าไม้ ไม้ที่เจ็ดเลยนะคุณผู้ชมไม้ที่เจ็ดเลยนะ โห โอเคช่างมันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะ เออ ผมต้องไปหาวิธีเล่นใหม่แล้วโอเค